ช้างช้างช้างกันกล้วย ยกทัพไปกินกล้วย บุกถล่มพวกมันอะไรวะเนี่ยนะครับ อยู่ๆกันตนาเกมสตูดิโอสร้างเกมใหม่นะฮะก้านกล้วย Multiverse ครับผมโอ้ย โอ้ยแอนิเมชันวัยเด็กของกูมาแล้ว สมัยก่อนที่ชอบมากนะฮะ ดูภาคแรกเดี๋ยวโอ้ยดูวนเป็น 20 รอบนะครับ ภาค 2จำไม่ได้แล้วเนื้อเรื่องเป็นยังไง <laughs> โอเค แต่ก่อนอื่นนะฮะการสวัสดีพวกนัก stream ทั้งหลายอยู่กับบางซินและลาวนะครับ วันนี้เราอยู่กับก้านกล้วย Multiverse นะฮะหรือว่าก้านกล้วย tower defense นั่นเองนะครับ map คนไทยนะฮะ กับแอนิเมชันชื่อดังนะครับ แบบถูกลิขสิทธิ์ด้วย มาดูกันว่าเกมนี้นะครับ จะมีอะไรดีคนเล่น 69 คนตอนนี้นะครับเป็นแนว tower defense ซะด้วย เขาอาจจะมาล้มอนิเมะเอเวนเจอร์และอนิเมะแวนการ์ดก็เป็นได้ ใครจะไปรู้ พร้อมกันแล้ว let's go แต่ก่อนอื่นฝากเป็น anime design กันด้วย map คนไทยเหมือนกันสำหรับคนชอบอานิเมะนะครับ เดินเข้าไปใกล้ๆแบบนี้ตัวละครมันถึงจะปรากฏหรือจะเลือก warp ก็ได้นะฮะ ไปยังโซนที่น้องๆเนี่ยชื่นชอบ ช่วงนี้บูล็อกกำลังดังนะครับ นี่ตัวละครเราตึมเลยนะฮะ กด E กด try on ทดลองใส่ดูก่อนได้แบบฟรีๆนะครับ ถ้าถูกใจ เอ้ย เอานี่แหละไปขี่ก้านกล้วย กดซื้อของภายใน map ได้เลยนะฮะ ของทุกชิ้นที่ซื้อภายในเกมของเราเอาไปเล่นเกมอื่นได้เลยนะจ๊ะ ส่วนคลิปนี้แจก 1,000 Robux เช่นเคยฮะเพียงกับคำว่า ตัวละครในเรื่องก้านกล้วยที่น้องๆชอบที่สุดคือตัวอะไรและเพราะอะไรนะฮะ คอมเมนต์อย่าลืมใส่ชื่อโรบอกแล้วก็เข้ากวนไม่ได้ใส่คอลเลคชันกันด้วยนะครับ แจกไปเลย 1,000 Robux let's go ลุยข่าวมาแล้วว้าวก้านกล้วย Multiverse เอ้ยนี่อะไรเนี่ยก้านกล้วย Live Experience เหรอ 16 ถึง 18 นี่นะฮะเขาน่าจะโปรโมทอันนี้ไหมเป็นคล้ายๆก้านกล้วย The Musical อย่างเงี้ย โอเค ตอนนี้เป็นแนว 3D เรามาคุยกับจิตลิศก่อน มันชื่อจิตลิศเปล่าวะตัวเนี้ยอันนี้ไงชื่อจิตลิศจริงด้วยเอ้ย welcome นะเข้าสู่เกม โอเคครับพี่ไปเลยย่าโอ้โห โอ้ ไอตาแดงไอตาแดง เฮ้ยก้านกล้วยมีแมมมอสด้วยเหรอวะ ก้านกล้วยมีไอตาเขียวด้วยโอ้มีชิงช้าสวรรค์แล้วก็ปิ้วว้าวเฮ้ยหน้าตาคุ้นๆนี่มันก้านกล้วยเพื่อน love เข้ามาในเกมแล้วผู้ชมฮะ มีตั้งค่าปิดเพลงไหมเนี่ย เกมมีโค้ดด้วยเหรอแต่ยังใส่อะไรไม่ได้เลยต้องคุยกับจิตลิศก่อน โอ้นี่ไงมาถึงก็ให้เราเลือกก้านกล้วยหรือจะเลือกชบาแก้ว ระดับเราแล้วชบาแก้วฮะ <laughs> กูขอเมียมึงเลยนะ นี่นะฮะ อุ้ย มี unit มีไฟ โอ้โห UI ค่อนข้างโบราณไปหน่อยนะ <laughs> อุ้ยชบาแก้วเราเป็นธาตุไฟเลยเลยเนี่ยโจมตี19 cooldown 5.2 โอเค ตอนนี้เรามีชบาแก้วเป็นเมียแล้วนะครับ เดินตามหลังกูแล้วนะฮะ ไป let's go นะครับ อันนี้คืออะไร summon เนอะอู้ อุ้ยพญาก้านกล้วย มีลูกแกด้วยเนี่ย นี่ลูกแกหรือเปล่า กูไม่รู้เหมือนกันนะฮะ มันให้เพชรเรามาไหมเนี่ย มันให้เพชรเรามาเท่าไหร่101 GM ตัวหาย ตัวผมหายหมดเลย อันนี้มี GM อยู่ด้วยเนี่ย เทพซ่า 8899โอ้โหมีคนโวยแล้วตัวหาย โอเค ผมสุ่มแล้วกันนะฮะ1โล จู้โอ้โห thunder โอ้ได้ลูกแกมาลูกแกหรือเปล่าจำไม่ได้เหมือนกันโอ้นี่เติมได้ด้วยเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวขอเล่นก่อนนะว่าแบบตึงขนาดไหนไปนะครับเขาบอกให้เราเข้าเกมเลยงั้นก็ let's go ไปบุกพม่ากันเราด่านแรกเลย chapter 1นะฮะมี normal กับ hard เอา normal ก่อนละกันเนาะเข้าสู่กรุงศรีอยุธยาเฮ้ย map ดีนะเนี่ยใช้ได้เลยเกมในสตาร์ทอีก25วิไม่ต้อง skip เลยออกมาเลยครับพี่ชายนะฮะโอ้นี่เป็นเกม speed ด้วยคูณ3เลยแล้วกันโอเคเราต้องวางชบาแก้วก่อนชบาแก้วโอ้ยโอ้ยบัตรเพลิงออนไลน์ แค่ชบาแก้วทำได้ขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย มันโหดขนาดนี้เลยวะเนี่ยเฮ้ยวัยรุ่นผ่าหมาตายหัวโก้โค้งหมดอ่ะเฮ้ยลุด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 เราต้องวางลูกแก นี่โอ้ยลูกแกช็อตได้โอ้ย กูนึกว่าโปเกมอนเฮ้ยชบาแก้วเผาโอ้ยมีวัยรุ่นขี่ม้าด้วยอย่าแค่ม้าโคตรน่ารักเลย <laughs> จัดการมันช็อตมันดิลูกพี่ช็อตมันนะฮะกูต้องผ่านด่านแรกให้ได้ก่อนจังหวะนี้เราต้องอัพชบาแก้วแล้วฮะแต่ค่าอัพมัน900เลย จัดการมัน นั่นแหละสวยสวยสวย อัพเกรดไปเลยตอนนี้วงเป็นทางตรงอยู่ฮะอุเลวงนะครับเป็นรูปไอ้นี่ด้วยโอเคอัปเกรดไปเรื่อยๆฮะตอนนี้นะครับเหมือนจะมีท่าใหม่แล้วด้วยนะฮะ next skill นะครับมีบอกทุกอย่างเลย quality of life ก็มีนะฮะนี่นะครับโอ้ยิ่งกว่า AA กูบอกเลยเกมนี้อุ้ยมันพาอะไรมาเนี่ยอุ้ยมันพารถถังสมัยก่อนมาท่านผู้ชมปืนใหญ่อาร์เซนอลอัปเกรดฮะชบาแก้วเราเปลี่ยน skill แล้วครับผมตอนนี้อู้อู้ อู้ ทำอะไรวะเนี่ย อู้กระทืบนะฮะเอามือขวักปาบเมียแกยังขนาดนี้และการกล้วยมึงว่าจะขนาดไหนคิดดูชิบหายแล้ว ดักก่อนดักก่อนดักก่อนเอ้ยดักก่อน <laughs> บางทีก็จะเอาไม่ไหวอยู่โอเคเราต้องอัพนะฮะลูกแกบ้างนะครับลูกแกน่าจะ damage โหดอยู่นะโอเคเราอัพชบาแก้ว max นะท่านผู้ชมฮะน่าจะสุดโหดแล้วตัวนี้นะครับ วางต่อวางต่อวางลูกแกต่อนะครับแล้วก็อัพไปเลยอัพไปเลยตอนนี้นะครับขุนศึกออกมาเยอะเลยนะฮะวัยรุ่นขี่ม้าออนไลน์ ขอดู skill ลูกแกหน่อยนะผู้ชมฮะตอนนี้ skill ดูดินี่ช้างจริงเหรอเนี่ย skill แต่ละอันโคตรเวอร์หรือว่าอาจจะเป็นภาคใหม่ก็ได้นะผู้ชมฮะการกล้วยภาคใหม่อาจจะขนาดนี้มึงดูดิยิงสายฟ้าได้คุณนึกว่าวัยรุ่นแบบเอาหลุดมาจาก My Hero เงี้ยนะฮะแต่จริงมันมี skill เยอะเลยนะแต่อัพ max แล้วอ่ะหรือว่ามันต้อง evo ก่อนว่าถึงจะปลดอีก3 skill เนี่ย แล้วมี unique ไหมเกมเนี่ยไปดูดิ <laughs> เพื่อเราจะสุ่มการกล้วย unique เฮ้ยนี่บอสใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยบอสบอสมาแล้วผู้ชมฮะตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ย what the hell เฮ้ย เอาหลุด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 พี่ชายหลุดหลุด เสริมปามตายหนุ่มตายเรียบร้อยชนะ ไหนเกมมันมีระบบอะไรบ้าง Exclusive Shop นะฮะ ดูดิ มีตัวอะไร อุ้ย <laughs> โอ้ มันมีตัวแบบนี้อยู่ด้วยเหรอวะเนี่ยในเกมในการ์ตูนเนี่ย ชาลาเห็ดชัดโอ้โห 0.7 เลยนะฮะ โอ้โห หลอกตังเด็กรัวๆ <laughs> กูขอเอาก้านกล้วยก่อนได้ไหมอยากได้ก้านกล้วย mythic โอ้ยการันตี300 roll เลยนะ งั้นจัดก่อนเลยนะฮะ1,599 Robux โอเคว่าจะซื้อ lucky แต่ดูทรงแล้วน่าจะยังไม่เปิดขายฮะ งั้นก็จัดเลยแล้วกัน10 roll ป้ามก้านกล้วยมาแล้วนะครับ จะเป็นเวอร์ชันธรรมดา โอเค อันนี้น่าจะน้องมันอีกคนนึง skip ได้ไหมนี่พี่ เปิดช้าเหลือเกิน โอเค นี่เปิดอย่างนี้เลยพับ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 ไปไม่ได้เลยหรือเปล่าเนี่ยใช่ปะเนี่ยใช้ก้านกล้วยไหมไม่น่าใช่ร่างนี้ใช่ไหมมันมีร่างที่แบบใส่ชุดเต็มยศอีกข้ามเลยนะครับ บางตัวกูก็จำหน้าไม่ได้โอ้โหนี่ลุงที่ฝึกก้านกล้วยหรือเปล่าเฮ้ยทุกคนผมได้จิตลิดด้วยจิตลิด <laughs> มีจิตลิดด้วยว่ะเอ้ยเฟี้ยวเลยอาจจะเป็นตัวฟาร์มเงินก็ได้ใครจะไปรู้ออก mythic ให้ผมกันลูกพี่ ผมขอ mythic เนี่ย <laughs> อยากรู้ว่ามันเก่งขนาดไหนกันเชียว โอเคหลังจากที่ผมสุ่มไปสักพักหนึ่งนะฮะก็ได้ mythic มา2ตัวนะครับ แต่ว่าไม่ได้ก้านกล้วยร่างแบบเต็มยศนะ <laughs> ได้จิตลิตมานะครับ โอเค เราunequip all ก่อนก็ equip best ดูดิว่ามันให้เรา equip ตัวไหนได้บ้าง โอ้โหนี่มี3ตัวนี้เลยเนี่ย ว้าว <laughs> นี่มีตัวร้ายด้วยนะ ตัวที่ขี่ไอ้ตาแดงไหมตัวเนี้ยน่าใช่ท่านผู้ชมสุดโหดเลยนะเป็นพ่อมด <laughs> มีชบาแก้วเว้ยมีไก่ด้วยไอ้นี่ไม่เกี่ยวนะ มี Evolution Lab ด้วยท่านผู้ชม Coming soon อ๋อยังไม่เปิด หรือเราลอง reroll ไหม re stat ได้ด้วยโว้ว what the อะไรวะเนี่ยนี่ไงได้เวลาทำ unique แล้วท่านผู้ชม unique ต้องมา unique ต้องมา ขอดูก่อน โอ้โห0.1 0.1 ฮะ godlike นะครับ เพิ่ม damage สุดโหดมาดี critical 2เบเกอร์ hunter โอเค อะไรที่เป็น 3-3 นี่น่าจะดีนะผู้ชม โอเค นะฮะ เปลี่ยนตัวอื่น เปลี่ยนตัวอื่นวัยรุ่นคอมมานโดกูบ้าง มันชื่ออะไรวะ คอนนาโด บวกระยะ โอบวกวง 15% ว้าวเบเกอร์3ลองดูชบาแก้วด้วยชบาแก้ว critical โอเค โอเค อะไรก็ได้ที่เป็น 3 นะเอาหมดแล้วนะครับ โอเค ได้แค่นี้ กลับมาที่ด่านเดิมนะท่านผู้ชมครับนะฮะ กับตัวใหม่ของเราสุดโหดนะฮะ มานะครับ กูลงวัยรุ่นผงสาวดีก่อนเลยนะครับนี่นะมันชื่อผงสาวดีหรือเปล่ากูไม่รู้แต่ว่าตัวละครมันเท่อยู่นะ จัดการเลยลูกพี่กระทืบมันใช้เวทมนต์ได้อะคิดดูเทระเบิด ขออนุญาตคูณ3เลยนะฮะมีตัวนี้ตัวเดียวกูว่าน่าจะผ่านทุกด่านอะวัยรุ่น mythic นะครับ ตัวแรกที่ผมได้มา ดูดิเก่งไหมอุ้ยสร้างพายุได้อุ้ยโอ้โห cooldown แบบนี้พี่ชอบเลย ต่อไปชบาแก้วนะฮะวัยรุ่นพ่นไฟเหมือนเดิมแต่ว่าเก่งขึ้นพ่นไฟไปโอเค เราเน้นอัพ mythic ก่อนแล้วกันนะครับ อยากรู้ skill ต่อไปมัน โอ้นะฮะตอนนี้เป็นพายุอันเดียวแล้วนะครับโอ้โหโคตรตึงนะฮะมี skill 3แล้วด้วยมา ขอดู skill 3พี่หน่อย โอ้โหมี mythic ตัวเดียวกูสบายบือเลยนะฮะไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับผ่านง่ายๆ นี่เลยอัพต่อเลยครับผม skill ใหม่อีกแล้วนะครับยิงพลังออกไปโอ้ย มันใช่การ์ตูนก้านกล้วยจริงเหรอวะเนี่ยกูถามจริงมาดู skill ใหม่ดิโว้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  yo yo my friend yo my friend โอ้โหนะฮะคุณว่ามันกินผลปีศาจพายุเข้าไป <laughs> มันเก่งในขนาดนี้เลยวะเนี่ยเดี๋ยวมาดูท่าสุดท้ายกันนะฮะตอนนี้ใกล้ท่าสุดท้ายแล้วท่าสุดท้ายมาแล้วครับผมว้าวโอ้ยกูจอสั่นกันเลยทีเดียว oh my god พี่ โอ้โหโอ้โหโอ้โหคนเล่นมึนหัวตายนะครับ ถ้าพี่จะโหดขนาดนี้ วัยรุ่นพงศาวดารกูไม่ได้ใช้อะไรเลยเนี่ย Evil Prison กูและเกมก็กำลังจะจบฮะ wave 15นะครับมีเสือออกมานะครับแต่เสือออกมาแป๊บเดียวตายหงโก้งโค้งไปเลยต้องใช้เงินเติมกันบ้างนะฮะ 3,999 Robux เลยนะตัวนี้ มาดูดิกูจะได้ไหม 0.1 อะไรเงี้ยนะครับ 0.7 เนี่ย 10 โลบัฟเข้าไปโอ้โหแมมมอสมาเลยฮะ ปั๊บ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 โอ้โหโอ้โหเกลือล้วนเกลือล้วนเกมโอ้โหเมตัวอื่นเลยพี่ <laughs> ร้องไห้เลยนะให้ตัวอื่นบ้างเออโอ้โห อ้าวเรื่องจัดนะครับ เกลือแดกแหวกนรก ใส่ไปดิใส่ไปดินะฮะกูอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเก่งขนาดไหนวัยรุ่นแมมมอสเนี่ยนะครับใส่จิตลิศไปด้วยอยากรู้จิตลิศนะครับอยากรู้ skill จิตลิศเป็นยังไงไปนะครับอีกตาหนึ่งนะครับแล้วก็พอแล้วเกมนี้ <laughs> ตัวมันต้องสุดโหดอย่างแน่นอนนะฮะไปเลยวางไปเลยอุ้ยนะฮะวัยรุ่นมวยไทยใช่ไหมตอนนี้มวยไทยไม่ใช่มวยไทยเลยนะฮะถือธนูมาเลย <laughs> กูนึกว่าตอนแรกเป็นมวยไทย โอเคอ่ะระวังจิตลิศหน่อย จิตลิศวางตรงนี้ จิตลิศตัวฟาร์มเงินไหมเนี่ยใช่จริงด้วยถ่ายถูกฮะเฮ้ยจิตลิศเป็นตัวฟาร์มเงิน นี่เลยนะครับเราต้องยัดเงินให้จิตลิศก่อนนะครับนะให้จิตลิศมัน <laughs> ไปหาของมาให้เรา ไว้ตัวนี้ดีตัวนี้ดีตัวนี้ดีนะท่านผู้ชมชอบได้เงินเยอะเลยมาดูวัยรุ่นแมมมอสดิ นี่นะฮะวัยรุ่นแช่แข็งนี่แหละครับผมโทโดโรกิโชโตะเวอร์ชันไทย <laughs> เวอร์ชันก้านกล้วยน้องนี่ขอ up skill ก่อนเลยนะครับ นะฮะ มึงรู้มาจากอาวีปะเนี่ยนะฮะย้อนหรือเปล่าเนี่ยตัวเนี้ยซัดเลยซัดเลยนะฮะซัดเลยดูยิงนะฮะโอ้โห คุณว่าอิตาโดริยูจินะฮะ สุคุนะ <laughs> สุคุนะเวอร์ชันก้านกล้วยโอ้โหแล้วดูมันพาอะไรมาวะเนี่ยแต่ละอันเลยนะฮะมึงยกมาทั้งแผนกเลยหรือยังไงวะเนี่ยจิตลินระวังได้กี่ตัววะ มันวางได้หลายตัวนี่หว่านะครับวางได้เรื่อยๆเลยไหม อ๋อ max 3ตัวท่านผู้ชม โอเคฟาร์มเงินฟาร์มเงินฟาร์มเงิน <laughs> วัยรุ่นฟาร์มเงินน้องมาเด้นะครับ LE ด้วยไงเป็นไงครับดูท่าก่อนดูท่าก่อนนี่ถล่มยับ โอเคนะฮะอัพไปนะครับ วู้มาเลยนะ ultimate เนี่ย ultimate เกมนี้นะหน้าจอสั่นตลอดเลย <laughs> กูจะบ้าจริงกูแล้วแกยิงออกมาธนูมึงดูยิงทีละ5ดอกอ่ะเอ้ยโอ้โหดูโอ้ combo กันนรกตอนนี้นะครับคอมกูจะระเบิดแล้วพี่ สุดโหดเกิน skill เอ้ย up ไปดีนะครับ max แล้วนะครับผมแมมมอสกู max แล้วตอนนี้นะฮะ ยัดเข้าไปยัดเข้าไป เอาให้พังกันไปเลย นี่ โอเคจบนะฮะ คร่าวๆ map คนไทยนะครับก้านกล้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะก็ถือว่าชื่นชมนะครับ ที่เข้ามาทำใน Roblox นะครับ ตีตลาดเด็กนะฮะก็หวังว่าจะประสบความสำเร็จละกันนะครับ คลิปนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบายจุ๊บๆ
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป